สวัสดีครับ ช่อง leeming Show ครับ วันนี้ก็ยังเป็นบรรยากาศของมหกรรมเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นะครับ ทีมไทยเนี่ยแม่คงต้องแปะไว้ก่อนละ เพราะว่าตอนนี้โอกาสเข้ารอบเขาบอก เก้าสิบเก้าจุดแปดสอง เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันละกันนะครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ ประเด็นก็คือว่าก็เริ่มมองกันไปถึงรอบ สิบหก ทีมนะครับ ซึ่งเป็นรอบน็อกเอาท์ว่าตุ๊กตาเราจะเจอใครอะไรยังไง ซึ่งมันก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับ จนกว่าการเตะในกลุ่ม เอ่อ B กลุ่ม C นะครับ ซึ่งเตะกันวันนี้นะครับ ออสเตรเลียกับอุซเบกิสถานแย่งแชมป์กลุ่มนะครับ กลุ่ม C ก็อิหร่านจะแย่งกับ ยู เอ อี นะฮะ แล้วก็โยงใยไม่เพียงไทยนะครับ ก็เขาบอกว่าไฮไลท์พอวันที่วันพฤหัสนะครับ ซึ่ง เอ่อ จะเป็น เอ่อ ก่อนหน้าไทยคือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เราก็คงจะรู้ชัด และก็จบที่กลุ่ม F ของไทย ซึ่งเตะพร้อมกันนะฮะ เดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันละกันในเรื่องของสถานการณ์ทีมชาติไทยรวมถึง เอ่อ จิ๊กซอว์ที่จะต่อว่าเราจะเจอใครนะครับ ไม่สำคัญแล้วครับ ขอให้เข้ารอบไปก่อนนะฮะ หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วมาได้เลยนะฮะ ประเด็นวันนี้ลีหมิงอยากจะพูดถึงทีมจีนนะครับ ทีมชาติจีนซึ่งถือว่าเป็นมหาอำนาจด้านกีฬานะครับ แต่ฟุตบอลเนี่ยเขายังไปไม่ถึงไหนเลยนะครับ ก็อยู่ตอนนี้จีนอันดับ เจ็ดสิบเก้า นะครับ จีนเนี่ยเคยไปบอลโลกมาแล้วนะครับ ปี สองพันสอง ตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็ไม่ต้องสงสัยเนื่องจากว่าเป็นเจ้าภาพร่วมของเกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จีนในยุคนั้นเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าแข็งแกร่งนะครับ มีคุณโบรามิรูติโนวิชนะครับคุมทีมแล้วก็มีผู้เล่นดีๆ หลายต่อหลายคนกำเนิดเกิดมานะครับ มันช่างเหมาะเจาะเหลือเกินนะครับ แต่ เอ่อ โปรไฟล์ครั้งนั้นเนี่ยคงไม่เท่ากับครั้งนี้นะครับ โอ้ครั้งนี้ถือว่าย่ำแย่มากนะครับ ในการแข่งขันเอเชียนคัพนะครับ เพราะว่าล่าสุดนะครับ เมื่อวานแพ้กับกาตาร์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็สุดท้ายก็คือมีสองแต้ม และไม่ยิงประตูใคร ยิงประตูใครไม่ได้เลยนะครับ และนั่นหมายถึงว่านะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนตัวของเฮดโค้ชอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้เฮดโค้ชของจีนก็เป็นชาวเซอร์เบียนะครับ โอ้โห ก็ มีรายงานข่าว ว่าคุณอเล็กซานดรายานโควิชเนี่ย คือเด้งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะก่อนหน้าก็อยากจะได้โยคิมเลิฟนะครับมีการย้ำแย้มออกมา คือจีนเนี่ย คัดบอลโลกนัดแรกก็ถือว่าสวยครับมาชนะไทย หนึ่งสอง ที่ราชมังคลากีฬาสถานก็คนไทยยังจำได้ดีนะครับแต่ว่า วันที่ สิบหก พฤศจิกายนแต่ว่าในช่วงนะครับ จากนั้นครับ ไปแพ้ในบ้านให้กับเกาหลีใต้ ศูนย์ต่อสาม ก็ มีข่าวโหมกระหน่ำเลยครับว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงโค้ชชาวเซอร์เบียนนะครับ จบเอเชียนคัพตกรอบอย่างบอบช้ำแบบนี้ผลงานอย่างนี้เนี่ยไปแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ทีนี้การเปลี่ยนเดี๋ยวเรารอนะฮะเท่าๆกับที่สวนทางกับผลงานของทีมชาติไทยนะครับโชว์ฟอร์มได้ดีภายใต้การนำของมาซาทาดะอิชิอินะครับมีทรงบอลมี สี่แต้ม คลีนชีทนะครับได้รับคำชม ไปกันใหญ่นะครับสวนทางกันก็เรานะครับจะมีโปรแกรมฟุตบอลโลกหลังจากเอเชียนคัพเนี่ยเจอกับจีนนะครับหลังจากเดือนมีนาคมเนี่ยเราจะเจอเกาหลีสองนัดนะครับ จีนเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพเป็นนัดสำคัญเลยครับนะวันที่หกมิถุนายนเราจะได้เห็น ทีมไทยนะครับ จะผ่านจีนได้หรือไม่อย่างไรนะครับ มีคำถามอยู่ว่าทำไมครับชาติมหาอำนาจด้านกีฬาอย่างจีนเนี่ย ถึงสร้างทีมฟุตบอล ไปไม่ถึงไหนนะครับเป็นทีมแบบ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงประมาณ เอ ลบของเอเชียนะครับ ก็คงตั้งข้อสังเกตว่าหนึ่งนะครับ ผู้เล่นจีนเนี่ยสไตล์การเล่นเหมือนกับ หุ่นยนต์ทื่อๆแล้วก็ไม่มีผู้เล่นที่ เป็นซุปเปอร์สตาร์ก้าวมาทดแทน ไม่ได้ไปค้าแข้งอยู่ในยุโรปนะครับเหมือนอยู่ช่วงหนึ่งมีผู้เล่นไปอยู่แมนยูก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องมีการเขาเรียกว่าคำว่าปฏิรูปเลยนะครับนะฮะสำหรับโครงสร้างของจีนในการ สร้างลีกอาชีพให้มันเข้มแข็งอย่างเดียวไม่พอครับจะต้องมี การโอนตัวผู้เล่นหรือทำอะไร ที่ กู้หน้านะครับให้เหมือนกับกีฬาอื่นที่ก้าวระดับโลกได้แต่ทำไมฟุตบอลเนี่ยถึงทำไม่ได้มันยากเย็นแสนเข็ญอะไรกันนักหนานะครับนะมหาอำนาจอย่างจีนนะครับนี่คือปมด้อยอันหนึ่งด้านกีฬานะครับมันยากจริงๆครับนะ แต่ว่าเราก็ยังเชื่อมั่นถ้าจีนเนี่ย เขา จับจุดเจอนะครับเขาจะ ไปได้นะครับในบอลโลกแต่ว่า ก่อนที่จะไปขอให้เป๋ก่อนนะครับวันที่หกมิถุนายนนี้โดนบอลไทยครับถ้าเกิดแม่ อันดับโลกดีความมั่นใจมีนะครับแรงสนับสนุนจากนายกคนใหม่คุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ ช้างศึกเนี่ย จะมีงาแล้วก็เสยบังกรนะครับนะคิดเตลิดไปสักไกลละหลี่หมิงนะครับนะแต่เอาแน่ๆครับเดี๋ยวลุ้น บอลโลกเอ่อบอลเอเชียนคัพก่อนนะครับว่า ในวันนี้นะครับในวันพรุ่งนี้นะแล้วก็วันพฤหัสนัดสุดท้ายกับเรากับซาอุแล้วเราจะเข้าไปเจอใครจะเล่นกับซาอุด้วยฟอร์มการเล่นที่ดี ขนาดไหนนะครับก็นี่คือมุมมองนะครับ ของหลี่หมิงกับ ทีมชาติจีนสถานการณ์ที่จะต้องพลิกผันแน่นอนนะครับเปลี่ยน โค้ชเฮดโค้ชนะฮะแล้วก็ มันเกี่ยวดองหนองยุ่งกับไทยด้วยเพราะว่าอยู่ในกลุ่มฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับ ก็นี่แหละครับ ก็ต้องบอกว่าบอลไทยนะครับเมื่อโชว์ฟอร์มได้ดี มีชัยชนะมีผลงานจับต้องได้เนี่ยแรงสนับสนุนจากคนไทยครับเขาว่ากันว่าเชียร์บอลไทยเนี่ยต้องลืมคำว่าเสียใจนะฮะแต่ครั้งนี้เรากำลังจะตั้งลำนะครับคิดกันอย่างนั้นครับ เพราะว่าสถานการณ์มันชวนให้เตลิดไปไกลแล้วนะฮะแต่ยังมันมีอะไรมากมาย สำหรับบอลไทยในการจะไปบอลโลกนะครับยังยากจริงๆนะครับแต่ก็ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าตอนนี้โควต้า ทะลุทะลวงไปถึงแปดทีมครึ่งแล้วนะครับถ้าเรามีทีมแกร่งๆมีตัวผู้เล่นดีๆมี ระบบการทำทีมที่พร้อมสรรพนะครับ ในฟุตบอลโลกอย่างน้อยอีกสักสองครั้งนะครับ บอลไทยเนี่ย นะครับ มีลุ้นเลยนะฮะก็ก็ต้องผลักดันสนับสนุนส่งเสริม รวมถึงนะครับการมีนักเตะไทยที่ฝีเท้าที่เป็นที่ยอมรับแล้วก็ถูกจัดจ้างไปในยุโรปหรือเจลีกนะครับ ลีกที่มาตรฐานสูงกว่าประเทศไทยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการกดไลค์กดแชร์ให้กับหลี่หมิงนะครับวันนี้ขอบคุณนะดูแลสุขภาพด้วยนะครับวันนี้อากาศจะเย็นลงแล้วก็ยังมีฝุ่นอยู่เยอะนะครับออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็พักผ่อน คิดดีทำดีจิตใจดีร่างกายดีทุกอย่างมันจะดีหมดนะครับ ขอบคุณครับปูนปูนชักกระชักชักกระชึกสวัสดีครับพี่